ไม่หายยัง
แรง
เออไม่หรอกคนเรา
กินเลยวิตามินซีเลยแข็งแรงจริง
หายแล้วเหรอ กินวิตามินซี
น้ำมูก
ยังเหลือน้ำมูก
อ้าวแล้วที่เขาให้อะไรเขาไปทำนั่นน่ะ
วันนี้
ไม่
ได้ทำบ้างเปล่า
อยู่ยาวใช่ไหม
ทำบ้างไหมอะยาที่เขาให้อ่ะ
อะไร อ๋อของหมอติ่งเหรอเอ้ยของหมอจ้อยเหรอ
แต่คนให้หมดกำลังใจ
เดี๋ยวน้องกิน
อยากให้หายเร็วๆบอกให้หายเร็ว
ผมไม่กินเยอะหรอก
Oh, if you wanna be my baby
อ๋อ ปวดหลังปวดหลัง
จำได้ยังบท กินเข้าไปแทน
ไปต้มมา
เฮ้ยมันหลุดเนี่ย
กระดูกงูมันหลุดได้ใบก็เสียบเข้าไปในรูใหม่ดิ
คนเท่านั้นที่ทำให้ใจผม
ผ่านการใช้
หยุด
ทำเป็นมา
เหงา ก็มีแค่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผม
ไม่มี ทำไงลูกเขาเย็บห่วงลวดให้
ไม่
ๆมันสอดเข้าไปไง
คลาย เศร้า
สอดแค่นั้นแหละอยู่แล้ว
มันตก
นั่นแหละน้ำใหม่ใช้ไหมไม่ใช่เดี๋ยวพี่ทำให้
คงไม่มีโอกาส
ในทางหลังพวกนี้ทำตลอด
ถ้า คุณไม่ให้โอกาส
อันนี้เล่นเมื่อไหร่อ่ะไบร์ทละคร
โอ้โห
อีกนานไหมหรือว่าใกล้แล้ว
ไว้ทำพอไม่ได้
เดือนพฤศจิมั้ง
เนาะ
เอาตรงเราพี่เตี๋ย
ก็ไปตุลาเหมือนกันเลย
เอาพี่เตยไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
แต่จะคอนป่าก็ไอคอนป่า
ฮะ
ปลูกป่า
แต่จะปลูกป่าก็มานี่เลย
ใช่
อ๋อใช่เพราะไปตุลาติดปลูกป่า
มาพี่ถ่ายฮะ
ปลูกป่าเขาเริ่มมากาแล้ว
ทำไม่ได้หรอก
ทำได้ทำได้ทำได้ให้เท่าไหร่ถามไปอย่างนี้ดีกว่า
ทำได้ให้อะไรดีกว่า อย่าให้เท่าไหร่
คงแค่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงา
ตัวอะไร
ติดมาจากไหนเนี่ยในรถเหรอ ร้องค่ะ
มีน้องเหมือนมีหลานเนาะ
เออทำไมเราไม่ถ่าย
มีน้องเหมือนมีหลาน
เหมือนหลานนะพี่
รูปเดี๋ยวนี้เราก็เริ่มจะถ่ายรูปเก่งแล้ว
อยากถ่ายรูปดิ
อ่ะ แค่นี้
ตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามา
โอ้โห
ตั้งแต่วันที่เราได้นั่งมองตา
เอา
เป็นไงอ่ะ
ถ่ายรูป
ถ่ายรูป
อ๋อ
จะไม่ไปไหน
เงียบอ่ะวันนี้
วันนี้อยู่
ไปที่นู่นมันหนุกไหมอ่ะ
หนุกดี
เหรอ
ขำขำอาหารนะ
เขาให้ทำอะไรอ่ะ
อาหารฝรั่งเศส
งานฝีมือเหรอ
ไปทำอะไรบ้างอะถึงบอกว่าสนุก
ทำสมุด สมุดจากมือเรา
ไม่มีใครขอกล้องหน้าถ่ายเอง
ไว้บอกไว้ไม่ได้ทักไอจีหลายวันแล้วขอหน่อย
ปกติต้องมีคน เออ
ไม่มีคนเยี่ยม
เออ
ถ่ายให้หน่อย